มีความเห็นยังไงครับ ระหว่างโปรเจกต์ที่เป็น Metaverse กับ Burn Portal คนชอบแบบไหนมากกว่า และวันนี้เราจะมานั่งฟังการวิเคราะห์นะครับของช่องของเราด้วยว่า ผมอะส่วนตัวผมชอบแบบไหนมากกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEWS MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ SHIBA INU ด้วยกัน และขณะนี้ SHIBA INU นะครับ อยู่ในช่วงของเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับว่ามันจะมีการระเบิดราคาได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีเสียงแตกออกมาเป็น2เสียง ว่าการระเบิดราคาของ SHIBA INU จริงๆ 1 คือ Metaverse 2 คือ Burn Portal นะครับ แต่ผลปรากฏว่าคนชอบแบบ Burn Portal มากกว่า เพราะมันเร็วนะครับ โปรเจกต์มันช้านะครับ และผลตอบแทนการเก็งกำไรได้เห็นแบบสมน้ำสมเนื้อเลย Burn Portal เนี่ยมีประโยชน์มากกว่า Metaverse ฉะนั้นมีการโพสต์นะครับ ข้อความนะครับใน Twitter ของ Archangel นะครับ หนึ่งในสมาชิกกลุ่มของ SHIBA INU ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นเหล่าบรรดาแฟนๆเหรียญชิบะนะครับ นั้นชอบโปรเจกต์ใดมากกว่ากัน ทั้งนี้ Gfinity นะครับ eSport เนี่ย ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ สมาชิกชุมชนชิบะได้สร้างนะครับ เขาเรียกว่าความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนๆของเหรียญชิบะมากกว่านะครับ การที่เหรียญนะมีโปรเจกต์เปิดตัวชิบะ Metaverse นะครับ ซึ่งการสำรวจนะครับ มีผู้แสดงความคิดเห็นกว่า 4,700 คน ซึ่ง 60% ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ได้เลือกการสนับสนุนแบบ Burn Portal เอาแหละนะครับ จากรายงานเหรียญชิบะนะครับ ได้ถูกเผาไปแล้วมากกว่าประมาณ 500,000 เหรียญนะครับ 500,000 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้น ตั้งแต่ชิบะสวอปได้ทำการเปิดตัว Burn Portal นะครับ ที่จะให้รางวัลแก่ผู้ที่ลบชิบะออกจากอุปทานหมุนเวียนนะครับ ซึ่ง Burn Portal ได้เปิดตัววันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา ในขณะนี้ได้มีการเผาชิบะไปแล้วกว่า 2.39 หมื่นล้านเหรียญนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โปรเจกต์นี้มีความมุ่งหมายนะครับ เพื่อที่จะลดอุปทานของเหรียญให้ลดลงนะครับ ให้น้อยลง ซึ่งการเผาเหรียญเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งจะทำให้เหรียญเนี่ยราคาสูงขึ้น โดยระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาปี 2021 จนถึงเดือนมีนาปี 2022 สามารถเผาเหรียญจากการหมุนเวียนได้ประมาณ 2.63 ล้านเหรียญนะครับ ฉะนั้น Burn Portal ที่ทำการเผาเหรียญจะได้รับ Passive Income ด้วยที่จะเป็นเหรียญ Real Shi Version นะครับ ซึ่งหมายความว่าทุกๆธุรกรรมของ Real Shi ทั้งหมดจะส่งไปเจ้าของ Burn Chip นั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นความคิดเห็น ส่วนรวมนะครับ ซึ่ง ถามผมว่าเป็นยังไงนะครับ เสี่ยงไม่ขาด 60-40 ไม่ขาดเลยนะครับ คือคนชอบอ่ะไม่ขาดจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้าขาดจริงๆอ่ะน่าจะประมาณ 20-70 20-80 นะครับ หรือ 70-30 อ่ะถึงจะขาด แสดงว่าโปรเจกต์ Metaverse เนี่ย โดยส่วนตัวความคิดเห็นของผมอ่ะดีที่สุด นะครับ ของการที่ทำให้ราคาชิบะเนี่ยไป แต่ปัญหาก็คือว่าคนไม่ชอบส่วนใหญ่เพราะมันช้านะครับ รอ โปรเจกต์ Metaverse กว่าจะเสร็จ 2 ปีมั้งนะครับ ไม่มีผลอะไรหรอก เผาเร็วกว่านะครับ แต่อย่าลืมว่า ถ้าชิบะเนี่ยโปรเจกต์ Metaverse เสร็จเนี่ย ชิบะจะไปถึง 8 ดอลลาร์เลยนะครับ เท่ากับพวกแซนเลยนะครับ แต่มันไม่เสร็จเนี่ยสิ มันกลายเป็นการเก็งกำไรนะครับ เพียวๆ 100% ฉะนั้น อะไรที่มันเป็นการเก็งกำไรนะครับ แล้วมันไม่มีโปรเจกต์เนี่ย ทำให้ ไอ เหรียญเนี่ยนะครับ มันพุ่งไปช้า นะครับ ช้ากว่ากำหนดต้องใช้เวลาในตัวของมัน ถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบเมื่อโปรเจกต์ Metaverse เสร็จ กับมีการเผาเหรียญ การเผาเหรียญเนี่ยอาจจะทำให้ชิบะต้องกินเวลาอย่างน้อย 2-3 เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิด Metaverse เสร็จใช้งานเสถียร ราคาชิบะขึ้นตอนนั้นเลย นะครับ ฉะนั้นเราเห็นเลยว่าไอ้ความยั่งยืนมั่นคงถาวรจริงๆอ่ะคือตัวโปรเจกต์นะ ไม่ใช่การเผาเหรียญ แต่คนมันทนไม่ไหวนี่ คนก็เลยเลือกของการเผาเหรียญ ถ้าส่วนตัว 3 ปีผมก็รอได้ นะครับ ดีกว่าไปเผาเหรียญแล้ว ให้เหรียญเนี่ยมันเหลือจำนวนน้อยที่สุดนะครับของอุปทาน แล้ว พอโปรเจกต์มันเสร็จเนี่ย เหรียญของชิบะเนี่ยจะไม่ สามารถเอาไปใช้นะครับในกับโปรเจกต์ได้เลย เพราะเหรียญมันจำนวนน้อย มันใช้ได้การเก็งกำไรอย่างเดียว มันไม่สามารถเอาเหรียญเนี่ยไปทำ Marketing Productivity คนใช้เหรียญนะครับผ่านระบบได้มากนะครับ ไม่เหมือนกับเหรียญตัวอื่นที่มีอุปทานมาก แล้วก็มีโปรเจกต์อย่างชิโนบิหรือชินจา เขาก็ปล่อยนะครับให้เหรียญเนี่ยมันมีการใช้ในระบบมากที่สุด นะครับ แล้วเหรียญเนี่ยมันจะราคาขึ้นเองอัตโนมัติ นะครับ ส่วนตัวคุณชอบแบบไหน 1. ชอบแบบ Metaverse กด 1 นะครับ ชอบแบบ Burn Portal กด 2 นะครับ ก็ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ เอาแหละนะครับ เรามีการบริการอันหนึ่งของบริษัท New Star นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณา ใครมีหน้าร้านนะครับ แล้วก็มีทีวีติดอยู่หน้าร้านนะสามารถเอาไฟล์โฆษณาเนี่ยไปใส่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ทำการโฆษณา คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากบริษัท New Star นั่นเองนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ